Point Nemo เป็นพื้นที่ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเป็นดินแดนที่อยู่ห่างไกลจากอารยธรรมมนุษย์มากที่สุดในโลก แผ่นดินที่ใกล้ Point Nemo มากที่สุดก็คือเกาะดูซี ซึ่งห่างไปทางเหนือ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร และยังเป็นเกาะที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ด้วย และเพราะมันห่างไกลจากแผ่นดินอย่างที่สุด ทะเลที่อยู่ในเขตนั้นจึงพิเศษ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของ Point Nemo กัน ลืมบอกไปอีกอย่างสำหรับรูปที่อยู่ในเรื่องนี้ส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่ Point Nemo นะครับ เพราะรูปที่ยืนยันว่าเป็น Point Nemo นั้นมีน้อยมากจริงๆ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ Point Nemo คืออะไร ชื่อของ Point Nemo ไม่ได้มาจากปลานีโมแต่อย่างใด แต่มาจากกัปตันนีโมตัวละครในนิยายวิทยาศาสตร์เรื่องใต้ทะเล สองหมื่น โยชน์ นอกจากนี้คำว่านีโมในภาษาละตินแปลว่าไม่มีผู้ใด แม้แต่การค้นพบ Point Nemo ในปีพศ สองห้าสามห้า ก็เป็นการใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นฮาเวียร์ ลูคาเตรา วิศวกรสำรวจชาวโครเอเชียแคนาดา เขาได้สร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อคำนวณหาพิกัดที่แน่นอนของจุดที่ไกลที่สุดจากแผ่นดิน จนสุดท้ายก็ได้พิกัดของ Point Nemo ซึ่งผมจะลงไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ จึงเป็นไปได้ว่าในตอนนั้นอาจจะยังไม่มีมนุษย์คนใดที่ไปถึงบริเวณนั้น และแม้จะเป็นตอนนี้ก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวเพียงหยิบมือที่ไปถึง Point Nemo มีความลึกอยู่ที่ประมาณ สี่พัน เมตร โดยเรือลำแรกที่แล่นไปถึง Point Nemo คือเรือวิจัยของสเปนที่ชื่อว่า Hesperides ในปีพศ สองห้าสี่สอง ซึ่งเป็น เจ็ด ปีหลังจากระบุพิกัดได้ แผ่นดินที่อยู่ใกล้ Point Nemo ที่สุดก็คือเกาะดูซี ซึ่งห่างไปทางเหนือ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร แต่เกาะแห่งนี้ก็ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลย แผ่นดินที่มีคนอาศัยอยู่ที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไป สามพันเก้าสิบ กิโลเมตร ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีคนอยู่รอบๆ Point Nemo ในพื้นที่ ยี่สิบสอง ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ สี่สิบ เท่า Point Nemo ถูกใช้เป็นจุดทิ้งขยะอวกาศ หากมองผิวเผิน Point Nemo ก็เหมือนจะเป็นเพียงแค่ทะเลที่ไม่มีอะไรเลย แต่จริงๆแล้วที่แห่งนี้มีความสำคัญ เพราะสถานที่อันห่างไกลและไร้ผู้คนแห่งนี้ถูกใช้เป็นสุสานยานอวกาศ เนื่องจากยานอวกาศส่วนใหญ่เมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศมันจะต้องพังทลาย และเมื่อมันตกกระแทกกับพื้น เศษซากกระจัดกระจายไปไกลหลายกิโลเมตร นักวิจัยจึงต้องเลือกพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่ำ เพื่อไม่ให้เศษของยานส่งผลกระทบต่อมนุษย์ Point Nemo จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะนอกจากจะอยู่ห่างไกลจากมนุษย์ที่สุดแล้ว ปริมาณสิ่งมีชีวิตในบริเวณนั้นก็ยังน้อยอีกด้วย ปัจจุบันมียานอวกาศ สถานีอวกาศและดาวเทียมที่ปลดประจำการตกลงสู่พื้นโลกในบริเวณนี้มากกว่า สองร้อยหกสิบสาม ลำ รวมถึงสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส ที่มีน้ำหนักมากถึง สี่ร้อยยี่สิบ ตัน ซึ่งเป็นวัตถุขนาดใหญ่ที่สุดที่ยังลอยอยู่บนอวกาศ ในตอนนี้ก็ถูกวางแผนให้ตกลงบริเวณ Point Nemo เมื่อครบอายุการใช้งานในปีพศ สอง ห้าเจ็ดสี่ แม้ Point Nemo จะห่างไกลจากอารยธรรมมนุษย์มาก แต่ก็ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวที่กล้าเดินทางไปแถวนั้น แต่มันก็ไม่ง่ายนัก เพราะมันจะเป็นการเดินทางที่ยาวนาน ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก และดูไม่คุ้มค่าเมื่อคิดว่าต้องไปตั้งไกลเพื่อดูทะเลที่ไม่มีอะไรเลย การเดินทางมาที่แห่งนี้ส่วนใหญ่จึงเป็นคณะสำรวจทางวิทยาศาสตร์ ที่ต้องการศึกษากระแสน้ำในมหาสมุทรและชีวพลศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Point Nemo เขตมหาสมุทรที่เหมือนตายแล้ว Point Nemo อยู่ตรงกลางของ South Pacific Gyre ซึ่งเป็นระบบหมุนเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรขนาดใหญ่ของมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ ที่จะหมุนรอบจุดศูนย์กลางในมหาสมุทร และพอ Point Nemo อยู่ห่างจากแผ่นดินมากๆ น้ำทะเลแถวนั้นจึงแทบจะไม่มีฝุ่นละอองหรือการไหลของอะไรก็ตามจากแผ่นดินใหญ่ ด้วยเหตุนี้น้ำจึงมีสารอาหารที่ต่ำมากๆ เพราะมีสารอาหารที่ต่ำมาก พื้นที่อันกว้างใหญ่ของ Point Nemo จึงเป็นดังทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดในมหาสมุทร ที่แห่งนี้ไม่มีปลาฉลาม ไม่มีปลาขนาดใหญ่ ปลาขนาดทั่วไปก็เกือบจะไม่มี แพลงก์ตอนพืชสาหร่ายขนาดเล็กที่อยู่ล่างสุดของห่วงโซ่อาหารในทะเล จะพบได้ในระดับความลึกมากกว่า หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น แต่ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลและไม่มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ในทะเล แต่ South Pacific Gyre ก็มีแบคทีเรียและจุลินทรีย์อื่นๆจำนวนมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีส่วนสำคัญต่อวัฏจักรชีวธรณีเคมีทั่วโลก นอกจากนี้ยังพบปูขนาดเล็กใกล้กับปากปล่องภูเขาไฟ บนพื้นทะเลใกล้กับ Point Nemo อีกด้วย หากจะมีสิ่งใดที่ Point Nemo ไม่ขาดแคลน สิ่งนั้นก็คือน้ำ ส่วนสิ่งที่มีมากเป็นอันดับสองน่าจะเป็นพลาสติก เนื่องจากพบอนุภาคพลาสติกมากถึง ยี่สิบหก อนุภาคต่อลูกบาศก์เมตร ในตัวอย่างน้ำที่เก็บได้ในบริเวณ Point Nemo นี่แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ในดินแดนที่ห่างไกลอารยธรรมมนุษย์มากที่สุดในโลก มลพิษก็ยังเข้าถึงได้ แต่หากเทียบกับทะเลเขตอื่นก็ยังถือว่าน้อยมาก เพราะในทะเลจีนใต้ซึ่งมีอนุภาคพลาสติกประมาณ สามร้อยห้าสิบ อนุภาคต่อลูกบาศก์เมตร เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องประวัติ Point Nemo ดินแดนที่ห่างไกลอารยธรรมมนุษย์มากที่สุดในโลก สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย